ตอนที่ 471 ชื่อตอนว่า ไปยังสนามรบ อย่างไรก็ตาม หลินเฟิงมองเห็นสิ่งนี้ และฟื้นฟูพลังแห่งความคิดทางศิลปะได้อย่างรวดเร็ว เงาของโลกที่อยู่ด้านหลังของเขาได้จางหายไปในทันที และพลังของหลินเฟิงก็ลดลงอย่างรวดเร็วมากกว่าครึ่งหนึ่ง ในครั้งที่หมัดของพวกเขาชนเข้ากัน เสียงคำรามที่ดุร้ายและรุนแรงก็ดังขึ้น และพวกเขาแต่ละคนก็ได้ถอยกลับไป หลินเฟิงถอยออกไป 5 เมตร เจียงหวูชิงถอยออกไป 3 เมตร เจียงหวูชิงมองไปที่หลินเฟิง ขณะที่เขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง หลินเฟิงก็กล่าวขึ้นก่อน ผู้บัญชาการ พลังของคุณแข็งแกร่งมาก มันเป็นความพ่ายแพ้เพียงเล็กน้อย นี่ ตามที่ผู้บัญชาการต้องการอธิบาย เขาเห็นฝูงชนที่อยู่ด้านล่างตะโกน และตะโกน ผู้บัญชาการทรงอำนาจ ผู้บัญชาการทรงอำนาจ เมื่อเห็นสิ่งนี้ เจียงหวูชิงที่เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ก็กลืนสิ่งที่เขาต้องการจะพูดออกไปในทันที เขามองดูหลินเฟิงและพิจารณามากขึ้น เหตุผลที่หลินเฟิงดึงความแข็งแกร่งของเขาออกมาก่อนหน้านี้ นั่นก็คือ เขาไม่ต้องการให้เจียงหวูชิงที่เป็นผู้บัญชาการกองทัพต้องอับอาย นอกจากนี้เขายังบรรลุเป้าหมายแล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเหยียบเจียงหวูชิงเพื่อจะแสดงพลังของเขาอีกต่อไป เก่งมาก เขาแข็งแกร่งดี เจ้าเป็นนายร้อยของกองนี้ในอนาคต เจียงหวูชิงได้ชี้ออกไปที่คนด้านล่างและพูดขึ้น ทุกคนที่นี่ พวกเจ้าได้ยินข้าหรือไม่ ต่อจาก10คนนี้ เจ้าจะเป็นแม่ทัพทั้ง10และหลินเฟิงจะเป็นนายร้อยของเจ้า เจ้าต้องเชื่อฟังคำสั่งของเขาอย่างเคร่งครัด เข้าใจหรือไม่ เจียงหวูชิงมองไปที่คนที่อยู่ด้านล่าง และพูดออกมา เข้าใจขอรับ พวกเขาเป็นยืนตัวตรง และพูดออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน เอาละวันนี้เจ้าพักผ่อนเถอะ ข้าจะแนะนำเจ้าในอีก2วันข้างหน้า แล้วไปยังสนามรบที่3เลิกแถว จากนั้นพวกเขาก็เดินแยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง เจ้ามากับข้า เมื่อหลินเฟิงกำลังจะจากไปทันใดนั้นเจียงหวูชิงก็พลันร้องเรียกหลินเฟิง หลินเฟิงพลันหยุดชะงักกับเรื่องนี้และตามมา หลังจากนั้นไม่นาน เจียงหวูชิงก็พาหลินเฟิงไปที่แห่งหนึ่ง มันเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ มันเก่า แต่สภาพแวดล้อมที่อยู่ข้างใน มันสะอาดเป็นอย่างมาก เข้ามาก่อนและนั่งลง เจียงหวูชิงกับหลินเฟิงเข้ามาที่ห้องโถง และชี้ไปยังที่นั่งที่อยู่ข้างๆแล้วพูด หลินเฟิงมองดู แต่เขาไม่ได้ยับยั้งชั่งใจ เขาเลยนั่งลงไปบนนั้นโดยตรง เจ้าไม่ใช่คนธรรมดาใช่หรือไม่ เจียงหวูชิงที่กำลังนั่งอยู่อีกด้านหนึ่ง ที่ถือกาน้ำชาไว้ในมือทั้งคู่ และหยิบถ้วยน้ำชาออกมา2ใบ และเทลงไปบนถ้วยถ้วยหนึ่ง มันสำคัญขนาดนั้นเลยงั้นหรือ หลินเฟิงได้กล่าวขึ้น ไม่ เพียงแค่ถาม มาดื่มชาก่อน เจียงหวูชิงได้พูดออกไป หลินเฟิงกล่าวขอบคุณ จากนั้นก็หยิบถ้วยน้ำชาขึ้นไปดื่ม ทำไมถึงได้ปล่อยข้าเมื่อกี้ หลังจากนั้นไม่นานเจียงหวูชิงก็ได้ถามขึ้น หลินเฟิงถูกถามด้วยคำถามนี้เลยพูดออกไปว่า ท่านพูดว่านี่คือก่อนการสู้รบ ถ้าพวกเราไม่หยุด พวกเราอาจจะบาดเจ็บ และเสียหน้าต่อหน้าทหารเหล่านั้น ขอบคุณเจ้ามาก เจียงหวูชิงได้กล่าวออกไป หลังจากที่เขาจิบน้ำชา หลังจากนั้นห้องโถงก็กลับมาเงียบอีกครั้ง และบรรยากาศก็น่าอึดอัดใจมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญอย่างเจ้าถูกจับให้มาเข้าร่วมกองทัพได้อย่างไร เจียงหวูชิงได้ถามออกไป ข้ามาเอง หลินเฟิงได้ตอบออกไป ด้วยตัวของเจ้าเองงั้นหรือ หา นี่มันหมายความว่ายังไง จุดประสงค์ในการเข้าร่วมกองทัพของเจ้ามันคืออะไร เจียงหวูชิงได้พูดออกไปอย่างสงสัย จุดประสงค์งั้นหรือ รวมเขตทั้งสี่เข้าด้วยกัน หลินเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดออกไปอย่างลวกๆ พอเจียงหวูชิงได้ยินดังนั้น น้ำชาที่อยู่เต็มปากของเขาก็ถูกพ่นออกมาทันที และทำสีหน้าตกใจ ปากของเขาก็หัวเราะออกมาอย่างขมขื่น หลินเฟิงมองลักษณะของเขาที่หัวเราะออกมาราวกับว่า ฉันแค่พูดเล่นน่ะ ฉันแค่อยากจะสั่งสมชื่อเสียงและความมั่งคั่งเข้าด้วยกันก็เท่านั้น เจียงหวูชิงมองไปยังรูปลักษณ์ที่ไม่จริงใจของหลินเฟิง แต่เขาก็ยิ้มเขินๆ จากนั้นทั้งสองก็เริ่มคุยกัน หลังจากพูดคุยกันได้สักพัก หลินเฟิงก็รู้จักเรื่องทั่วไปของเจียงหวูชิง ใบหน้าของเขาช่างสง่างาม แต่เขาก็ตรงไปตรงมา เขาเป็นคนที่มีความรักและความเกลียดชังอย่างชัดเจน ในอีก2วันถัดมา หลินเฟิงและเจียงหวูชิงก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และพวกเขาก็ได้ฝึกฝนทหารเหล่านั้นด้วยกัน ในวันที่3 พวกเขาได้นำทหาร100นายเข้าสู่สนามรบ ระหว่างทางหลินเฟิงรู้สึกกังวล ไม่ใช่เพราะเขาเข้าใกล้สนามรบ แต่เป็นเพราะมันเป็นช่วงเวลา3วันสุดท้ายแล้ว อย่างไรก็ตาม มังกรดำที่อยู่ในพื้นที่สัตว์วิญญาณของเขา ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ หลินเฟิงไม่รู้ว่ามันยังไม่ตื่นหรือว่าตื่นแล้ว เขาไม่สามารถติดต่อกับมันได้ เหมือนกับที่เขาไม่สามารถติดต่อกับสัตว์วิญญาณตัวอื่นได้เลย แต่ตอนนี้เขากำลังมาถึงสนามรบแล้ว เขายังคงให้ความสำคัญกับสนามรบนี้อยู่ ในคืนที่3 ในวันที่หลินเฟิงและทีมของเขามาถึงที่สนามรบ ซึ่งบรรยากาศของกลิ่นอายสังหารนั้นรุนแรงเป็นพิเศษ มันเต็มไปด้วยควันไฟและกลิ่นคาวเลือด เมื่อมองเข้าไปข้างใน หลินเฟิงก็มองดู มันมีอาวุธอยู่ทุกชนิด เช่น ปืนใหญ่หิน และลูกกระสุนปืน ทหารบางคนเข้ามาและเดินไปรอบๆ ราวกับว่าพวกเขากำลังทำงานบางอย่างอยู่ บางคนก็ถืออาหาร บางคนก็แบกคนเจ็บ พวกเขาติดตามเจียงหวูชิงเดินเข้าไปข้างใน หลังจากนั้นไม่นาน เจียงหวูชิงก็ได้สั่งให้พวกเขายืนอยู่ตรงจุดที่พวกเขาอยู่ จากนั้นเขาก็เดินไปที่เต็นท์ชั่วคราวตรงหน้าของเขา และพูดออกมาเสียงดัง รายงานผู้บัญชาการเจียงหวูชิง หายจากอาการบาดเจ็บแล้ว และกลับมาตามคำสั่งของท่านแล้วขอรับ เจียงหวูชิงได้รับบาดเจ็บสาหัสในสงครามครั้งที่หนึ่ง เขากลับไปพักฟื้นเป็นเวลา3 เดือน และคัดเลือกหลินเฟิงพร้อมกับกลุ่มทหารมารายงานตัว วันก่อนที่หลินเฟิงและเจียงหวูชิงคุยกัน พวกเขาได้บอกกับหลินเฟิงแล้ว ทันใดนั้นเต็นท์ชั่วคราวตรงหน้าก็พลันเปิดออก และชายอายุ 50 หรือ 60 ปีก็ได้เดินออกมา ที่ใบหน้าด้านซ้ายของเขา มีรอยแผลที่ดูน่ากลัว ผมของเขาเป็นสีดำแซมขาว และไอพลังที่น่าเกรงขามก็ถูกปลดปล่อยออกมาตามธรรมชาติ เมื่อชายคนนั้นเห็นเจียงหวูชิง ดวงตาของเขาก็พลันสว่างขึ้น และเขาก็พูดออกมาด้วยความยินดีอย่างยิ่ง หวูชิง เจ้ากลับมาแล้ว เมื่อเห็นเจียงหวูชิง ชายที่ออกมาก็กระโดดขึ้น และกอดเจียงหวูชิงทันที และพูดออกมาอย่างตื่นเต้นว่า เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ถ้าเจ้ามาอยู่ที่นี่ ครั้งนี้พวกเราก็มีหนทาง ท่านหยาง มีอะไรงั้นหรือขอรับ เจียงหวูชิงรู้สึกสับสนกับคำพูดของชายคนนี้ ในเวลานี้มีหลายคนออกมาจากเต็นท์ หลินเฟิงมองดูพวกเขา พวกเขาทั้งหมดสวมชุดเกราะที่ดูสง่างาม อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาเห็นเจียงหวูชิง ใบหน้าของพวกเขาก็แสดงออกถึงความโล่งใจ ไปก่อน เข้าไปข้างในก่อน ชายวัยกลางคนที่ถูกเรียกว่าท่านหยางกำลังวางมือข้างหนึ่งลงบนไหล่ของเขา และกำลังจะดึงตัวเขาเข้าไปในเต็นท์ อย่างไรก็ตาม หลังจากทั้งสองแยกจากกัน เจียงหวูชิงก็ดูเหมือนจะนึกถึงอะไรบางอย่างและพูดว่า เดี๋ยวก่อนขอรับ ทหารใหม่ที่ข้าคัดเลือกมา ไม่ต้องกังวล ข้าจะส่งคนไปจัดการ มาจัดการเรื่องทหารที่ท่านหวูชิงพามา ท่านหยางได้กล่าว พร้อมกับหันศีรษะไปหาทหารที่ยืนอยู่ข้างในเต็นท์ ขอรับ ทหารรับคำสั่งแล้วเดินลงมา และกำลังจะจัดแจงให้พวกหลินเฟิงไปยังที่อื่น ช้าก่อน